สวัสดีครับผมต้นฮักกกอกนะครับมาวันนี้นะครับก็มาดูกันนะครับว่ามีเนี่ยมีรถมาจอดนะครับ มีรถมาจอดนะครับ นะครับ อ่าสองคันนะครับนะ นะครับไม่ทราบว่าเป็นรถใครนะครับ เอฟ ซี ตอนนี้นะครับก็ ไปดูกันนะครับว่าเป็นรถใครนะครับ ไปดูกันนะครับหน้ากลับรถแล้วนะครับ กลับรถแล้วนะครับนะไปดูกันนะครับว่าเป็นรถใครเอ่ย อ้าวกลับแล้วนะครับไปแล้วนะครับ เอฟ ซี นี่นะครับโอ้ นะครับรถกลับแล้วนะครับอ้าว อ้าว
อ๋อบริษัทพลังศรัทธา เป็นบริษัทขายตรงเป็น
อ๋อ
อ้าว
ผลิตภัณฑ์ขายกาแฟขายเนี่ย
โอ้โอ้นึกว่ามารถใครแล้วนี่รถมาส่งแม่เหรอ
อ๋อ แม่
จ้า
ครับ
ถินมาอยู่ตรงนี้มันไม่มีรายได้
มันไม่มีรายได้ก็เลยไปขายของเก่าที่เดิม
อืมแต่ช่อง
ที่เคยไปบริษัทพลังศรัทธา
แต่ช่องก็ยังทำเหมือนเดิมเนาะ
ช่องก็ทำเหมือนเดิม
ทำทำ
อืม
ทำเหมือนเดิม
อ๋อเป็นรถบริษัทเหรอครับ
ไม่แน่
จ้า
อ๋อรถบริษัท
แม่บุญถินก็จะเอาช่องนี้ไปกับบริษัทนี้ก็ได้เนาะไปขายของไปอะไรเนาะ
เป็นบริษัท
บริษัทพลังศรัทธามีหลายอย่างกาแฟ
ขายเกี่ยวกับอะไรบ้างครับ
อืม
แล้วก็
อืม
เป็น เป็นแบบนี้แหละของ
อืม
เกียง
สมุนไพรนี่แหละเกี่ยวกับสมุนไพร
อื
อืม
วังไทยนี่แหละแต่มันก็เป็น
ม อืม
เป็นขายมานานแล้วบริษัทนี้นะ
อืม
ก็ได้ตังค์เยอะดีเด้
โอ้วันนี้แต่งตัวเต็มยศเลยเนาะ
อืมเนาะ
จ้า
นี่ครับผม
ดูครับเต็มยศเลยนะครับพี่น้อง
เต็มยศเลยนะครับวันนี้นะครับ
ก็เคยไปแต่ผลิตภัณฑ์เขา
อันนี้
มันหมดตอนนั้นก็เลยหยุดไปก่อน
อืม ระดับผู้จัดการนะมาส่งเลย
เป็น
มีตำแหน่งไหมครับแม่บุญถิน
เป็นตอนนั้นมีแล้วแต่เขาเปลี่ยนใหม่แล้วตอนนั้นเป็น ผู้จัดการฝ่ายการตลาด
โอ
โอ้
้
โอ้
ระดับผู้จัดการนั่นนี่ครับพี่น้องนี่
นี่อดีตอดีตเป็นอดีตใช่ไหมครับ
เป็นอดีตแต่ว่า
อ๋ออดีตผู้จัดการฝ่ายการตลาด
ยึดไปแล้วตอนนั้นเป็นบริษัทนีโอไลฟ์
อืม
นิวโอไลท์
ตอนนี้มาเป็นของพลังศรัทธามหาลาภตอน
ก็ต้องอ่าสตาร์ทใหม่เนาะ
จ้าเพราะว่าตอนนั้นเขาขายปุ๋ยอยู่
ตัวนี้เอ่อ ดำรงตำแหน่งอะไรครับ
เป็น
อ๋อนิโอไลท์ที่มี
โอ้ยนี่เพิ่งเข้าไป
เพิ่งเข้าไป
จ้า
อืมครับผมนิโอไลท์ที่มีสำนักงานใหญ่ที่กรุงเทพใช่ไหมเคยได้ยินชื่ออยู่
ครับ อืม เคยเคยไปทำมาตั้งหลายปีไอ้นี
อืม
อยู่ไอ้ตรงแถวห้วยขวางใช่ไหมครับ
โอไลฟ์นะ จ้า
อืม
อืม
แต่ตอนนั้นตอนนี้มันผลิตภัณฑ์มันอะไรนะขายไม่เหมือนเดิม ตะกี้สามพันห้าสามพันเก้ามีห้ากระปุกแต่ตอนนี้มีหนึ่งกระปุกก็เลยหยุดไป
อืม
ก็เลยมาขายปุ๋ยเป็นสยามธุรกิจแทนยัง
อืม
อืม
ไม่ล้มนะของนีโอไลท์แต่ก็
อืม
ไม่แล้วเพราะว่าแม่ถินเคยกินแต่ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมแบบเพราะเราเป็นโรคเราก็เลยกิน
ครับ
โอ้อดีตเคยเป็นผู้จัดการนะ
ผู้จัดการการตลาดใช่ไหม
อืมการ
ไม่
ครับ
ฝ่ายการตลาด
ธรรมดานะแม่บุญถินนะครับนะ
อืม
อ่า
ไม่ธรรมดา
แม่บุญถินกกอกนะครับกว่าจะมา
ไม่ธรรมดาเพราะว่า
อืม
ก่อนที่จะมาเป็นยูทูบเบอร์เคยเป็นผู้จัดการมาก่อนนะครับ
อืมใช่ครับผม
ฝ่ายตลาดเนาะ
ก็ขาย
ว่านี่ เอ่อเพราะโควิดนี่แหละก็เลย
ครับผม
นี่ก็เข้าไปแล้วก็เปิดสปาช็อปแล้ว
เปลี่ยนนะ
อื
อืม
แล้วก็จะขาย
ม
ให้ชาวบ้านเรานี่แหละจะได้กิน เพราะว่าเขาก็ขายดีอยู่นะเขากาแฟ
อืม ครับผมก็นั่นแหละสู้ๆกันไปเนาะ
จ้า
นะครับเพราะว่าเราก็ต้องมีค่าใช้จ่าย
อืม
จ้า
ใช่
ถ้ารายได้ไม่พอก็ต้องหาต้องหางานเสริมไปครับผมเข้าใจนะ
มาอยู่ตรงนี้แล้วมัน มันไม่ได้เนาะแม่บุญถินเนาะ
ค่ะ
นะครับ
เสริมไปเพราะว่าเราก็ขายก็พอได้
อืม
เพราะว่า
อืม
ชาวบ้านเราเคยกินกาแฟตัวนั้นก็เลย
ครับผม แต่ก็ยังไม่ละทิ้งนะครับ
อืม
ไม่ละทิ้งอาชีพยูทูบเบอร์ก็ทำเหมือนเดิม
อาชีพยูทูบเบอร์ก็ยังคงทำเหมือนเดิม นะครับในส่วนของแม่บุญถินกกอกนะใครยังไม่ได้ติดตามก็ฝากไปกดติดตามให้ด้วยนะครับนะ
ทำเหมือนเดิม ต้องหา อืม
ค่ะ
วันนี้ขอบพระคุณ
โอเค
ขอบพระคุณค่ะ
มากๆ
ครับ
ครับ
ครับผม
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ขอบคุณคร
ค่ะขอบ
ครับขอบคุณ
ับ
ผมนึก
คุณนะ
ครับสวัสดีครับ
ว่าใครมานะเมื่อกี้
จ้า
คลิปนี้นะครับก็ต้องขอจบไว้แต่เพียง
ค่ารถ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เท่านี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
แม่บุญ
subscribe กดติดตามด้วยนะครับ
กอก
สวัสดีนะครับผม
ค่ะ
ครับผม สวัสดีนะครับ
ได้